กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มจะ พามาชมนะครับผม เจ้าวีโก้2ล้านนะครับผมนี่ครับผม วีโก้2ล้านเป็นงัวที่เม็ดสีเข้มนะครับผมแล้วก็ได้เรื่องความลึกนะครับความลึกแล้วก็เรื่องเนื้อหนังนะครับผมเนื้อหนังหนาตะนอกใหญ่นะครับ วีโก้นะครับ2ล้านนะครับผม นี่ครับหนาดีครับแต่พาอ้อมไปเบิ่งฟังบนครับพ่อแม่พี่น้อง ขอแคบนิดนึงนะครับผม ยางซอแซเอา
แต่ว่าหังมักไปอบรมเอา
นี่ครับผม วีโก้นะครับ เขากำลังจะนอนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้เจ้าวีโก้นะครับ เมื่อยนะครับ ตะนอกไงนางหนานะครับผม ตะนอกไงนางหนาครับนอนแล้ว อันนี้ ตัวใดวะ ล็อกกี้ 10/1 ตัวนี้ล็อกกี้ 10/1 นะครับ ตัวพุ่นจัมโบ้นะครับผมจัมโบ้วีโก้แล้วก็ล็อกกี้นะครับผม ล็อกกี้ใหญ่สุดนะครับถ้าพูดถึงเรื่องความใหญ่นะครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องดากสวดนะครับผมยกให้จัมโบ้ครับผม โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ